กระทรวงการคลังชี้แจงกรณีครม.เพิ่มอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเป็นเขตปลอดอากรนะครับซึ่งทางนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้ว่าอาจจะเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนในโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะหรือไม่ครับ ภายหลังคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้เพิ่มอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเป็นพื้นที่ตามนิยามโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนในฐานะเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต และสามารถขออนุญาตจัดตั้งเขตปลอดอากร ทำให้นายแพทย์สุพัฒน์ หาสุวรรณกิจประธานชมรมแพทย์ชนบทในฐานะนักเคลื่อนไหวและนักกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ตั้งข้อสังเกตว่าครม.เห็นชอบร่างประกาศให้อำเภอจะนะเป็นเขตปลอดอากร อาจจะเอื้อประโยชน์ให้กับนักลงทุนในโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะ แต่กลับชี้ให้เข้าใจว่าการแก้ไขประกาศเพียงเพื่อสนับสนุนการค้าการท่องเที่ยวร้านค้าปลอดภาษี ขณะที่นายพัชระอนันตศิลป์อธิบดีกรมศุลกากรกล่าวว่าการแก้ไขร่างประกาศฉบับนี้ไม่ได้มีเจตนาเปิดช่องทางเอื้อประโยชน์ให้นายทุนหลังเกิดความขัดแย้งในพื้นที่ต่อแผนโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะ แต่ว่าเป็นการปรับเกณฑ์การตั้งเขตปลอดอากรให้เป็นไปตามพรบศุลกากรมาตราหนึ่งร้อยสิบหก ซึ่งเป็นคนละมาตรากับร้านค้าปลอดภาษีหรือดิวตี้ฟรี พร้อมกับเพิ่มอำเภอจะนะในโครงการเมืองต้นแบบตามมติคณะรัฐมนตรีก่อนหน้านี้เพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่ต่างๆในโครงการซึ่งอาจประกาศต่อไปในอนาคตโดยไม่ต้องแก้ไขกฎกระทรวง และปรับปรุงเกณฑ์ให้สิทธิประโยชน์เพื่อส่งเสริมการลงทุน ขณะที่นักวิชาการอาวุโสจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ กล่าวว่ารัฐบาลสร้างความสับสนให้สังคมเข้าใจว่าได้ชะลอโครงการแล้วทั้งที่ยังมีมติครม.ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปรับปรุงเกณฑ์ต่างๆรองรับโครงการนี้อยู่ตลอด และเห็นว่าควรจะเปิดเผยผลการศึกษาว่าเกิดประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริงหรือไม่ ทั้งที่อำเภอจะนะมีนิคมอุตสาหกรรมที่ยังใช้พื้นที่ไม่เต็มศักยภาพ พร้อมแนะนำว่ารัฐบาลควรดำเนินโครงการอย่างโปร่งใสเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วม
รัฐบาลกำลังเผชิญปัญหากับวิกฤตศรัทธานะคะประชาชนตั้งคำถามมากขึ้นเกี่ยวกับความสามารถและความโปร่งใสในการบริหารจัดการ ดังนั้นจริงๆเนี่ยรัฐบาลควรจะเร่งกู้วิกฤตศรัทธาโดยการที่ดำเนินการโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการขนาดใหญ่อย่างเช่นโครงการจะนะเนี่ยอย่างโปร่งใสแล้วก็ตรงไปตรงมาอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่ถูกต้องและรอบด้านคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก คือรัฐบาลต้องมีความชัดเจนค่ะว่ายึดโยงกับผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลัก สิ่งที่ครม.ควรทำนะคะก็คือว่าพิจารณาทบทวนมติเห็นชอบการเดินหน้าโครงการดังกล่าวโดยให้มีการศึกษาประเมินโครงการทางด้านเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มีความสมบูรณ์แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่ถูกต้อง
ก่อนหน้านี้โครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะมูลค่าโครงการกว่า สองหมื่น ล้านบาทต้องชะลอออกไป หลังถูกคัดค้านจากประชาชนในพื้นที่ ประกอบกับ บี โอ ไอ ตีกลับโครงการเนื่องจากอยู่บนพื้นที่สีเขียวครับ